กราบพระอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อชลิดานะคะ ชื่อเล่นชื่อหน่อยนะคะ คือหน่อยอยากจะถามครูทุกท่านนะคะ คือตั้งแต่หน่อยกลับลงมาจากภูผา รู้สึกว่ามันเจ็บตรงที่เนื้องอกที่เต้านมนะคะ มันเจ็บแบบ จี๊ดจี๊ดมาเลยค่ะ แล้วมันทำให้เราไม่มีแรงแล้วเหมือนกับว่ามันเจ็บเข้าไปในหัวใจนะคะ หน่อยไม่ทราบว่าอาการอย่างนี้มันเกิดจากเราเครียดไปหรือว่ากินอาหารพิษเยอะไปเงี้ย นะคะ แล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือมันชาที่ด้านขวาที่เราเป็นค่ะ ไม่ ก็มีเพื่อนที่เขาก็เป็น มะเร็งที่เต้านมแต่ของเขามันลามเข้าไปที่กระดูก ตอนนี้เขาก็นอนนิ่งอยู่ที่บ้านเป็นคนไข้ติดเตียงไปแล้ว หน่อยก็เลย มีความรู้สึกว่ามันบางครั้งมันชาที่แขนด้านขวา ไม่ทราบว่า เรากังวลไปหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นระยะอย่าง ตามสเต็ปอย่างนั้นค่ะ ทุกวันนี้บางครั้งมันก็ยังเจ็บอยู่นะคะ เจ็บอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีเงี้ย แต่ถ้าไม่ เมื่อก่อนกินมื้อสองมื้ออยู่ที่ภูผานี่ก็มีเรี่ยวมีแรง แต่กลับมาบ้านแล้ว มันกินมื้อสองมื้อมันไม่มีแรงนะคะ ถ้าอยู่กับหมูวิทย์ดีรู้สึกว่ากำลังพลังมันเยอะ <laughs> ตั้งแต่ออกกลับมาอยู่คนเดียวรู้สึกว่าพลังมันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็เรื่องกังวลด้วยนะคะ ก็เลยอยากถามครูรู้แล้วก็ อาจารย์ทุกท่านนะคะ มันเกี่ยวกับโรคเราหรือว่าเกี่ยวกับโรคกังวลไหมคะ ความเครียด
พอกลับลงมานี่ไม่ทราบที่ชลิดามีการรับประทานอาหารแตกต่างจากที่เคยรับประทานบนภูผาอย่างไรไหมคะ
ก็ทานอาหารปรุงแต่งอยู่ค่ะ ข้างนอก
ทานอาหารข้างนอกเลยนะคะปรุงแต่งเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของใจตอนอยู่ภูผากับใจตอนที่กลับลงมาแตกต่างกันไหมคะ
แต่ กลับลงมามันวุ่นวายนะคะมัน เรื่องนู้นเรื่องนี้หลายอย่างนะคะคือหน่อยยังตัดไม่ได้อย่างเงี้ย แล้ว
ค่ะ ค่ะนะคะจริงๆคุณหน่อยบอกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรจากสองคำถามตะกี้ก็พอจะทราบแล้วแหละว่ามันเป็นที่อะไรอาการมันก็เลยเปลี่ยนไปจากตอนที่อยู่บนภูผานะคะแต่เดี๋ยวพี่แก้วจะมาให้ คำแนะนำเพิ่มเติมเรียนเชิญพี่แก้วค่ะ
หมวยขอบคุณค่ะ ค่ะ เจริญธรรมค่ะหน่อย
เจริญธรรมค่ะพี่แก้ว ขออนุญาตไม่เปิดหน้ากล้องค่ะคือแต่ยังไม่สะดวกค่ะ
อยู่ที่ลาวหรือเปล่า อยู่ที่ลาวหรืออยู่ประเทศไทยคะ
หน่อยกลับมาได้3-4 วันเดี๋ยวคงได้กลับไปใหม่ค่ะ
คำตอบมันก็อยู่ที่หน่อยแล้วนะ เมื่อกี้ก็ได้สรุปแล้วนะคะว่าเรากินอาหารที่มันเป็นพิษใช่ไหมเพราะเราปรุงแต่งมากเกินไป ถ้าเรารู้ปมตรงนี้เราแก้สิ
ค่ะ
เราแก้ต้องแก้ยังไงคะหน่อย เราก็ต้องกินจืดใช่ไหม
ต้องทำอาหาร ต้องทำอาหารทานเองค่ะ
เออ ใช่แล้วก็ต้องกินจืดแล้วคราวนี้สิ่งสำคัญคือหน่อยบางทีหน่อยคือความที่เราแข็งแรงอ่ะเรานึกว่าเราแข็งแรงอ่ะแล้วเราใช้กำลังมันมากเกินไป เท่าที่เราไปช่วยกัน ปลดป้ายเนาะพี่ก็รู้ว่าหน่อยมีพลังเยอะมากเลยอ่ะ มีพลังเยอะพี่ก็ว่าพี่ก็มีพลังเยอะไปด้วยกันนะแต่ว่าเราก็รู้สึกนะว่าพอกลับถึงบ้าน
ค่ะ
<laughs> โอ้ยเหนื่อยแป๊กแต่หน่อยไปทำต่อไงหน่อยไปต่อ
ถูกค่ะ
ไปเก็บป้ายต่อแล้วก็มาเรียงอีกแล้วก็มาส่งอีกอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้โหน้องเขานี่ พละกำลังนี่มหาศาลเลยเนาะ
อาจารย์สอนให้บำเพ็ญเยอะๆเลยค่ะหน่อยก็เลย
คือ
อยากจะบำเพ็ญ
ใช่ใช่จริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือเราทำเต็มที่แต่เราก็ต้องมีการประมาณตัวเองค่ะว่าไอ้บางเรื่องอ่ะถ้าเราประมาณตัวเองผิดอ่ะมันก็จะเดี้ยงแบบนี้แหละแล้วบางทีเดี้ยงอ่ะแล้วมันไม่มีใครช่วยเราแก้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นนาทีที่เราจะต้องแก้ด้วยตัวเองละตอนนี้ได้มาเป็นหมอดูแลตัวเองละก็คืออยู่กับตัวเองนั่นแหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ทำข้าวต้มถอนพิษแล้วก็ปรับสมดุลยา9เม็ดนี่แหละโยคะเดินออกกำลังกายแต่ใจสำคัญที่สุดเพราะใจหน่อยกังวลใช่ไหมกลัวจะไปติดเตียงแบบเพื่อน
ค่ะกังค่ะใช่ยังกังวลอยู่
ใช่ไหมกลัวว่าเอ้ยเพื่อนมันก็เป็นมะเร็งเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็อาการเดียวกันแล้วก็ตอนนี้นอนติดเตียงไปแล้วอะไรเงี้ยใจเนี่ย 70% นะไอ้วัตถุเนี่ยมันแค่ 30% เพราะนั้นเราต้องเคลียร์ที่ใจเราก่อน เราทำเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องรู้เพียรรู้พักตอนเนี้ย หน้าที่ของเราคือต้องรู้เพียรรู้พักแล้วก็ใช้ยาเม็ด9ละ เนาะแล้วก็พร้อมกับ ทำใจไร้กังวล มันไม่ยากนะทำไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะแต่ว่าทั้งสิ้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคือ จริงๆแล้วอ่ะพอเรารู้ตัวว่าพอเราไปอยู่คนเดียวอ่ะพลังเราก็ตกเพราะฉะนั้นมาหาหมู่ค่ะ <laughs> เข้ามาหาหมู่บ่อยๆหาโอกาสเข้ามาบำเพ็ญกับหมู่
เพิ่งกลับมานี่แหละค่ะได้เข้ามาหาหมู่หน่อยรู้สึกว่าใจมัน
ใช่ ใช่
เหนื่อยเหนื่อยอย่างนี้กลับไปเห็นบ้านแล้วก็มันก็ยิ่งเหนื่อยเหมือนกับเราอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้
ไม่มัน
มันเหนื่อยมากเหนื่อยหัวใจมากเลย
ใช่ แล้วมันเห็นภาระของบ้านที่แบบว่าแม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เห็นโอ้โหปัญหาไอ้นั่นก็ต้องซ่อมไอ้นี่ก็ต้องแก้เนี่ยใจมันก็ปรุงอ่ะทุกอย่างมันเป็นวัตถุอ่ะช่างเถอะ
ค่ะ ค่ะ เออ
เราไม่อยู่เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ใช่ไหม เราไม่อยู่เราไม่ต้องไปทำแล้วถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราไปอยู่คนเดียวเหรอแล้วเราไหวเหรอแล้วตัวเองไม่สบายอย่างเงี้ยเราไหวเหรอใช่ไหมแล้วก็ลองพยายามดูค่ะลอง
ค่ะ ค่ะ
ตัดใจบางเรื่องบางอย่างอ่ะ เนาะ
อืม
ค่อยเป็นไปแล้วค่อยๆคิดแต่อย่ากังวลค่ะ อย่ากังวลทำใจให้สบายและทำเต็มที่สุดฤทธิ์สุดแรงของเรานั่นแหละแต่ตอนนี้ต้องใช้เม็ดก้าวแล้ว
อืมค่ะเมก้าก็เลยต้องกลับมาหา
ใช่ใช่ใช่ก็ดีแล้ว
หมู่ พี่น้องอย่างนี้กลับมาอย่างนี้
ดีแล้วค่ะดี
แต่ก็เคย ขอพี่น้องว่าขอสัก6 เดือนปีหนึ่งขึ้นไปรักษาตัวเองเขาบอกไม่อยากให้ไปอย่างนั้นอยากให้ผ่าออกก่อนแล้วค่อยมาทำตาม
อืม
หมอเขียวอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่หน่อยเองตัดสินใจเราเป็นหมอดูแลตัวเองแล้วภูมิรู้
อืม
ค่ะ
ตรงนี้หน่อยก็รู้แล้วว่าแก้ยังไงแต่คราวนี้คือถ้าคนนอกน่ะเขาก็ไม่รู้อย่างที่เรารู้หรอก ใช่ป่ะ เราจะไปรู้ได้ไงเราตัดตรงนี้ไปแล้วมันก็วิ่งไปตรงอื่นน่ะ
ค่ะ
พี่เห็นมาหลายรายแล้วค่ะ ตัดเต้านมซ้ายกระโดดไปเข้าข้างขวาพอข้างขวาจบมาทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วตอนนี้มันกระโดดไปมดลูกกระโดดไปที่กระดูกสันหลังอะไรเงี้ย เห็นมาเยอะค่ะแต่คราวนี้คือเราต้อง ทำตัวเราอะให้เข้มแข็งให้แข็งแรงอะด้วยยา9 เม็ดนี่แหละอาจารย์ก็มันฟังธรรมแล้วกันมันฟังธรรมไปเรื่อยๆค่ะปฏิบัติให้ถูกตรงเนาะมีสัมมาทิฏฐิแต่จริงๆหน่อยก็ทำเต็มที่แล้วนะพี่ก็ดูความสามารถของหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าก็ประทับใจนะที่ทำเต็มที่แต่ว่าคลายใจเราให้ได้แก้ปมตรงนี้อย่างเดียว
ค่ะ ใจนี่แหละมันไม่ได้เลยพี่แก้วใจไม่ได้เลยเนี่ยหน่อยใช้เป็นใจมาก
ค่อยๆค่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆหาหมู่หาหมู่ ไม่สบายใจก็เข้ามาคุยกับหมู่นี่แหละอย่างเงี้ยถูกแล้วเข้ามาคุยกับ
คุณหน่อยค่ะพี่แก้วขออนุญาตคุณหน่อยอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้หน่อยอยู่กรุงเทพค่ะคุณพี่
อ๋ออยู่กรุงเทพยิ่งสบายมากเลยอยู่แถวไหนคะ
อยู่บางกะปิค่ะ
ปีตรงเรามีหมู่มิตรดีเยอะออกตรงนั้นน่ะเวลามี วันไอ้นี่ค่ะคุณหน่อยวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยที่เขามีพี่น้องไปตรงเคยไปตรงเกษตรนวมินทร์ตลาดของอโศกอยู่ใช่ไหมคะสันติอโศก
ค่ะ ค่ะ หนูก็ไปอยู่ค่ะไปทานอาหารบ้างซื้อผักบ้างบางครั้งก็ไปบำเพ็ญช่วยจัดโรงจัดร้านอะไรนะ
เพราะว่าไปเจอหมู่มิตรนะคะหมู่มิตรดีแล้วก็ไปคุยกันนะคะ
เออ
ไปตรงนั้นเลยค่ะไปที่ร้านเราไม่จำเป็นต้องมาบำเพ็ญอย่างเดียวหรอกค่ะเวลามาเจอพี่น้องอะค่ะเราก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาคลายทุกใจทุกกายกันนะคะแล้วตอนนี้ที่สันติเอง
บางคนก็อ่าน
นะคะคุณหน่อยก็เข้าหาหมู่มิตรนี่แหละค่ะเพราะว่าบางครั้งอยู่คนเดียวแล้วมันปรุงเยอะอะค่ะเพราะว่าโลกที่เราอยู่รอบตัวเรามันดึงเราไปแล้วก็สมาชิกครอบครัวท่านก็ไม่ได้เห็นด้วยกับทางนี้100%อย่างพี่แก้วบอกว่าท่านไม่ได้มารู้อย่างที่คุณหน่อยรู้ไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเข้ามาหาหมู่มิตรนี่แหละค่ะพอเข้ามาหาหมู่มิตรหมู่มิตรก็จะ <laughs> ค่อยๆให้สัมมาทิฏฐิในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องอะค่ะมันจะคลายทีละเรื่องทีละเรื่องเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะงงมันเหมือนมันวุ่นวายปมมันเยอะไปหมด
คือหน่อยก็เกรงใจนะคะบางครั้งเกรงใจแล้วก็อายด้วย
อาจารย์บอกว่าความเกรงใจเป็นกิเลสค่ะอย่าไปเชื่อมารนะคะ
นะ อยากปรึกษาอยู่
ความเกรงใจนี่เป็นกิเลสอย่างมากนะคะ หมู่พี่น้องไม่มีความว่าเกรงใจค่ะคุณหน่อยทุกคนยินดีที่ได้บำเพ็ญนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าหาค่ะเข้าหานี่เลยค่ะเห็นไหมคะพออยู่คนเดียวแล้วมารมันก็จะหลอกอย่างนี้ละค่ะแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยว่าเราต้องเกรงใจคนอื่น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
จริงๆไม่ใช่เลยค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเราก็ได้นะคะเวลาใครที่ให้คำแนะนำแล้วคนอีกคนหนึ่งสบายใจเนี่ยบางครั้งคนที่เป็นคนให้คำแนะนำสบายใจยิ่งกว่าคนถูกแนะนำอีกนะคะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อกิเลสค่ะถึงต้องเข้ามาตรงนี้แล้วค่ะถ้านั่งคิดอยู่คนเดียวก็จะเชื่อตามนั้นแหละค่ะว่าเกรงใจอยู่นั่นแหละแล้วก็ไปอยู่กับคนเดียวแล้วก็ปรุงไปเรื่อย
เนี่ย ค่ะ ก็ปัญหาที่บ้านก็มีน้องก็ไม่สบายก็พี่ก็ไม่สบายหน่อยก็เกรงใจไม่อยากเอาให้ พี่น้องได้รับความทุกข์ของครอบครัวหน่อยไปด้วยอย่างนี้หน่อยก็
ค่ะ คุณหน่อย ตอนนี้แหละค่ะเป็นตอนที่คุณหน่อยจะได้ แสดงศักยภาพแล้วว่าตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ใช่คุณจะปราบมารได้ยังไงตอนนี้แหละโชว์ให้เต็มที่เลยว่าตัวเองมีศักยภาพขนาดไหน อุปสรรคเป็นของดี
<chuckles>
มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะคะพี่จิ๋วท่านอยากจะเอ็นี่ใช่ไหมคะพี่จิ๋วเชิญพี่จิ๋วเลยค่ะพี่จิ๋วมีอะไรที่จะ
เดินทำกับพี่จิ๋ว
เจริญธรรมให้กำลังใจคุณหน่อย
ค่ะ
โอ้อย่าไปหดหู่ซึมเศร้าเนี่ย
ค่ะ
มาสายด่วนทุกวันนี่ก็มาเจอหมู่มิตรดี วันนี้อาจารย์พูดถึงบทเรื่องของธาตุเนกขัมมะ คือ
ค่ะ
การที่เรามีแรงเหนี่ยวนำที่ดีจากที่ตัวเราเนี่ย มันจะแผ่ไปถึงคนรอบข้าง ฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจอย่างที่หนูหมวยบอก เพราะว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เนี่ยจะได้ทั้งผู้ให้และผู้รับเลยนะฉะนั้นเนี่ยมาไม่ต้องเกรงใจแล้วก็เนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่สันติ ไม่ว่าจะเป็นที่สวนสามยินดีต้อนรับ
ค่ะ
เพราะเนี่ยอยากมีการจัดค่ายในทุกๆศูนย์
ค่ะ ถ้ามีโอกาสมาบำเพ็ญอยากออกแรงค่ะ <chuckles>
ได้เลยไอ้เรื่องบำเพ็ญนี่เราไม่ว่ากันแต่ที่มากกว่านั้นก็คือการมาเติมพลังซึ่งกันและกัน ตอนนี้ที่อาจารย์เปิดหน้าเสือให้จัดค่ายทุกศูนย์ก็เพื่อว่าไม่ใช่ช่วยผู้ที่มาเข้าค่ายอย่างเดียวนะ ช่วยจิตอาสาเองด้วยเพราะตอนนี้จิตอาสาเองเนี่ยก็พลังตก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไปอยู่บ้านใครบ้านมันเนี่ย การที่เรามารวมหมู่รวมศูนย์กันเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือช่วยเสริมพลังซึ่งกันและกัน จิวยังได้ข่าวอยู่บอกว่าพี่น้องจิตอาสาเองที่ป่วยเนี่ยนี่ยังนึกเลยด้วยซ้ำบอกว่าเฮ้ยเรารับผู้เข้าค่ายที่ป่วยแล้วมาเข้าค่ายทำไมเราจะไม่รับพี่น้องจิตอาสาที่แบบมาเลย ไม่ใช่ว่ามาบำเพ็ญ แต่ว่าป่วยแล้วเนี่ยมาช่วยกัน มาให้เราได้รักษาท่าน ไม่ใช่ว่ารักษาแต่ผู้เข้าค่ายแต่ตอนนี้แหละเราต้องเก็บจิตวิญญาณของพี่น้องจิตอาสาเอง ไม่งั้นอาจารย์ถึงจะบอกว่าเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายเนี่ยการเปิดศูนย์แต่ละศูนย์ เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่าโควิดไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะมันจะเป็นโรคติดเชื้อไม่ติดเชื้อเราสู้มา3 ปีนี้ถ้าเราเป็นอะไรเราก็นั่นแล้วสิเดี้ยงแล้วสิฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราถึงได้ว่าถ้าไม่จัดคือมาไม่ทันเดือนกรกฎาเนี่ยต่อไปเราจุดคิดว่าคงจะเปิดทุกเดือนใช่ไหมหนูมวย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าไม่ใช่แค่ต้อนรับผู้ที่มาเข้าค่ายสุขภาพ แต่เป็นจิตอาสาเองนั่นแหละจะมาช่วยกันเสริมหนุนพลังซึ่งกันและกัน มาส่งกำลังใจให้
ใช่
นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ใช่
สาธุค่ะ
ตอนพี่แหม่มคะมีเวลาอีกนิดนึงค่ะคุณหน่อยเห็นพี่บ่าวท่านเปิดหน้ากล้องพี่บ่าวมีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณหน่อยไหมคะคุณหน่อยท่านเคยขึ้นไปที่ภูผาค่ะพี่บ่าวแต่ตอนนี้ท่าน <laughs> พี่บ่าวอาจจะเคยพบท่านนะค่ะให้ท่านทำยังไงคลายทุกข์ใจอะค่ะรู้สึกทุกข์ใจ
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์กายค่ะเชิญพี่บ่าวค่ะ
เจริญธรรมค่ะอาบ่าว
ได้เดินทำมาหน่อยด้วย
ค่ะ
ได้ยินเสียงก็เลยเปิดมายิ้มให้ซะหน่อย
ค่ะสาธุค่ะ
<laughs> คิดว่าคงจะได้แนวทางอะไรพอสมควรที่พี่น้องเราเติมเต็มพลังใจ พลังปัญญาพลังการที่จะต่อ
ค่ะ
พลังงานที่เราจะได้มาเชื่อมต่อมาเพิ่มพลังกุศลถ้ามีโอกาสจะสรรเวลาได้เพื่อดันวิบากร้าย มาเพิ่ม
ค่ะ
ต่อพลังปัญญาว่าเจอปัสสะอย่างนี้เราจะล้างใจยังไงเนาะเหมือนเกรงใจมันมีเกรงใจแบบกิเลสกับเกรงใจแบบพุทธนะ
ค่ะ
เกรงใจให้ถูกพุทธ ต้องเกรงใจไอ้ถูกพุทธถ้ามันจะไปทำอะไรที่มันไม่ดีที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าเนี่ยคิดแล้วใจไม่สบายนะมันคิดผิด คิดแล้วเฮ้ยทำเขาจะเป็นอย่างนู้นไหมไปทำให้เขาลำบากไหมอย่างเงี้ยพอคิดแล้วใจอะไรไม่สบายมันคิดผิดต้องคิดใหม่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องมาเติมพลังกันเป็นระยะเหมือนที่พี่น้อง ให้ข้อมูลนั่นแหละแล้วเราก็มาเพิ่มศีลเท่าที่เราทำได้เดี๋ยวมันจะเคลียร์มันจะค่อยๆเคลียร์ไปเป็นระยะระยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็คือพอได้ยินเสียงก็เลยเปิดหน้ามายิ้มหน่อยดิเสียดีกว่า
ก็เพิ่งกลับมานี่แหละค่ะเหนื่อยเหนื่อยหัวใจ อาบ่าว
เดี๋ยวให้กำลังใจนะให้มีโอกาสมาเติมเต็มมีข้อมูลอะไรเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันในห้องต่างๆก็เข้าได้โรงเรียนของหนูก็ตามส่งการบ้านก็ตามหรือไปเติมพลังในที่นั้นๆก็ตามคิดว่าอาหน่อยมีแนวทางแล้วละ
เหนื่อย ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆมาเติมพลังกันแล้วก็ฟังธรรมะสนทนาธรรมทบทวนทำอะไรที่ทำได้เดี๋ยวมันจะมีความคลี่คลายมีทางออกของมันเองไม่ยากเป็นกำลังใจให้อาหน่อยนะภาคเพียรด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะขอบพระคุณมากค่ะ หน่อยว่าจะขึ้นไปภูผาไปบำเพ็ญอยู่เนี่ย
สาธุ
เพื่อนบอกชวนขึ้นไป
อ้าวจัดสรรเวลานะ มีโอกาสมาได้ก็มา
แต่ว่ายังมีภาระ
ไปที่ไหนได้ก็ไปสู้ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สู้ๆนะคะ
สาธุ
ค่ะสู้ค่ะ
สู้เลยค่ะมาเจอพี่น้องนี่แหละค่ะค่ะเชิญพี่
ค่ะมี อีกนิดนึง
ค่ะ
แหม่มค่ะก่อนที่เราจะหมดเวลาแล้วอะค่ะ
แป๊บนึงจะมี
ค่ะ
ค่ะ
อีกนิดนึงว่าขอให้อาหน่อยอ่ะไปดูความสมดุลของงานนอกกับงานในงานนอกอ่ะไม่ต้องทำมันเยอะมาเอางานในแล้วมันจะไม่เหนื่อยเชื่อเถอะมาอ่านกิเลสตัวเองนี่แหละแล้วทำให้สมดุลระหว่างงานนอกและงานในงานนอกเนี่ยกุศลเรามีเยอะแล้วมาเอาบุญก็คือชำระกิเลสในตัวแล้วมันจะเบาจริงๆเลยนะมามาเข้าโรงเรียนของหนูก็ได้โอเคนะ
ค่ะ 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 ค่ะหน่อยจะพยายาม
ประมาณนี้ค่ะ สู้ๆสู้
เพียรเข้าให้ได้บ่อยๆฟังบ่อยๆค่ะ
ๆได้จ้า
รู้สึกว่าได้ฟังรู้สึกว่ากำลังมันมา 70แล้วค่ะ
อืม โอเค
แต่ว่า
เห็นไหมนี่ขนาดได้ยินแค่เสียงนะคุณหน่อย70แล้วมาเจอตัวมาสัมผัสกับพี่น้องเราโดยตรงเนี่ยมันจะได้ชาร์จแบตเต็มร้อยค่ะ
มา 70 ค่ะได้พลังจากพี่ๆแล้วก็อาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ